ได้แจ้งให้ผู้ขายทราบว่า 1 สิงหาคมนะครับ ว่าจะมีเรื่องของ จะเข้ามาก็คือเข้ามาแล้วน่าจะเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดลองไป search ชื่อผมว่าน่าจะเจอนะ TikTok Shop วงเล็บ Thailand นะครับ คำถามนะครับ TikTok จะหักภาษีให้เองใช่ไหมแล้วเราต้องไปจ่ายภาษีสรรพากรหรือเปล่าอันนี้ ถ้าเกิดถามเกี่ยวกับตัวของภาษีหัก ณ ที่จ่ายแล้วกันนะเอาเรื่องภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับ สำหรับผู้ขายที่เป็นบุคคลธรรมดา อันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับว่า TikTok จะหักภาษี ณ ที่จ่ายจากรายได้ของคุณ โดยทั่วไปจะเป็นการหักภาษี ณ ที่จ่ายในอัตราที่กำหนด นี้กรณีหัก ณ ที่จ่ายถ้าเกิด TikTok หัก ณ ที่จ่ายบุคคลก็มีอยู่พวก Affiliate นะครับ หรือเราได้รับรายได้ที่มันมีเป็นค่าบริการนะครับจาก TikTok หาก TikTok หักไม่ใช่หักภาษี ณ ที่จ่าย คุณไม่ต้องชำระภาษีอีกที่สรรพากรในส่วนที่ TikTok หักไว้แล้ว แต่คุณยังต้องยื่นภาษีแบบภาษีประจำปีเพื่อรวบรวมรายได้ทั้งหมดและภาษีที่ถูกหักไว้แล้วนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าบางคนมีความเข้าใจว่าอันนี้ไม่ใช่เฉพาะ TikTok นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราไปขายของหรือทำการค้านะครับ การหักภาษีไม่ใช่หมายความว่ามีการยื่นภาษีแล้วนะครับ หมายความว่ามันทางนิติบุคคลหรือเอาว่ายกตัวอย่างว่าเป็น TikTok นะครับ เขามีการหักภาษีเรานะครับ ไอ้ภาษีที่หักเนี่ย เพราะว่าสรรพากรกำหนดให้นิติบุคคลเป็นคนหัก ดังนั้น TikTok ก็เป็นคนหัก แต่ส่วนตัวเราถ้าเกิดเป็นตัวของร้านค้านิติบุคคลหรือนิติบุคคลในฝั่งเราก็มีหน้าที่ของเราที่เราต้องยื่นภาษีเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะคนที่ขายของหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ก็ยังต้องเอารายได้ทุกแพลตฟอร์มเอามารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดมันมีตัวของหัก ณ ที่จ่ายของ TikTok เราก็เอามาหักได้อีกนะครับเอามาหักได้อีกคำว่าหักได้อีกคือ เช่น TikTok หักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นนะฮะ ทาง TikTok ต้องมีการออกตัว ห้าสิบ ทวิให้เราด้วยนะครับ เราถึงเอาจะมาเรื่องของตอนยื่นภาษีเราก็จะช่วยให้ภาษีในการชำระภาษีลดลงอีกนะครับ